กำหนดคลอดเดือนพฤษภา ผสมเดือนสิงหาวันที่ 6 โดยโตโน่ลูกศิษย์ครับ เป็นน้ำเชื้อนำเข้า จาก ออสเตรเลียพ่อนี่นำเข้าจากออสเตรเลียแต่ว่าบักช็อกโกแลตนี่เป็นลูกไส้มันอีกเท่านึง ผสม กับ แม่พันธุ์บรามันตัวนี้แหละครับ ขันแม่น2 เดือนนะครับ ยังบ่มีอาการเป็นสัดกลับคืนมากะลุ้นอยู่ว่าสิได้ลูกบ่คันได้ลูกก็สิเป็นลูก ของบรามันที่มีสายเลือดออสเตรเลีย ก็วางแผนกับเอื้อยกับพี่เขยว่าสิสร้างฝูงบรามัน อยากให้มีแม่บรามันอยู่จัก 3-4 แม่ก่อนเป็นพันฐานเสร็จแล้วก็คัดน้ำเชื้อนอกคัดน้ำเชื้อสายพันธุ์ดีเข้ามาปรับโครงสร้างแล้วก็สร้างเนื้อ ก็เฮ็ดแปลงหญ้านำครับเป็นแปลงหญ้ากินนี่ หญ้านายหญ้ารูซี่ทั่วฮามาตา ก็ลองผิดลองถือไปก่อนนะครับ ในงัวฝูงนี่เริ่มต้นอยู่แม่พันธุ์3แม่แล้วก็มีลูกติดเป็นตัวผู้ตัวหนึ่ง ก็สิเลือกสายบรามันซึ่งเป็นโคพันธุ์ทนร้อนทนแล้งแล้วก็หาอยู่หากินง่ายๆในสภาพแวดล้อมแร้นแค้นแถวฟาร์มนี่แหละครับเป็นหน้าขี้หินแห่ แห้งตลอดทั้งปีแห้งแล้งปลูกมันสำปะหลัง ห่างไกลจากชุมชนก็เป็นไปตาม กฎตามทฤษฎีเนี่ยแหละว่าเลี้ยงสัตว์ต้องแห้ง นะครับแล้วก็ห่างไกลชุมชนก็มาลุ้นเบิ่งว่า โคฝูงนี่ นะครับสิขยายไปเรื่อยๆ ให้มันได้เป้าอยู่15แม่ หลังจากนั้นก็หมุนเวียนใส่เวลาอยากให้มันอยู่ในช่วง7 ปี เพราะว่าผู้เฮ็ดนี่60 ปีแล้ว67บ่ได้หยังก็สิบ่สิได้ขายยกฟาร์มยกที่หมดล่ะครับเฮ็ดหยังก็บ่รุ่งบ่เรื่องนี่ก็สิไปหาเฮ็ดหัวมันหยัง ไป ขายแม่มันถิ่มโลดแล้วแต่ถ้าได้ก็มันก็จะเป็นอาชีพที่ยั่งยืนครับ วัวเลี้ยงคนคนเลี้ยงวัวเพิ่นว่านะครับนี่ก็เป็นสภาพโรงเรือน อยู่แนวที่ตั้งสูงๆติดจากบ้านพัก เลยโน่นไปสิเป็นลาดเนินลงนะครับก็มีแผนเฮ็ดแปลงหญ้า เฮ็ดแปลงหญ้า ตรงเหนือแปลงนี่ก็จะเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ครับนี่มีต้นไผ่ปลูกแนวต้นไผ่ให้เป็น รั้วธรรมชาติน้ำกันลมน้ำแล้วก็หากไผ่ก็สิเกาะ นะครับเกาะสันบ่อน้ำนี่บ่ให้มันพังทลายในฤดูฝน เสร็จแล้วแปลงหญ้านี่เฮาก็ต่อกอกน้ำว่าวน้ำไหลลงไปในแปลงหญ้าให้มัน มีหญ้ากินสำหรับงัวตลอดทั้งปี ถ้านาเกี่ยวข้าวก็สิเก็บฟางไว้ ก็เลย เป็นฟาร์มทดลอง ในสภาพความเป็นจริงครับ ยามมื้อเช้าก็ปล่อยออกจากคอก ยามมื้อแลงก็เข้าคอก ครับโรงเรือนมันเฮ็ดดีกว่าบ้านพุ่นละเพราะว่ามือใหม่บ่รู้ <laughs> เสียจังใดก็เลยใส่ตะไม้ ใหญ่ๆของดีไปม้างเถียงเก่าของ เฒ่าพ่อเฒ่าแม่นี่ล่ะมาเฮ็ดนะครับ คันเราอยู่เราก็สิยิ้มเปื่อยๆแหล้วโอ้ยมีลูกเขยเอานำ อันนี้ก็ เป็นชานที่เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ต่อไว้สมัยเรามาอยู่หน้านะครับผูกเปลแล้วกิจการงานเช้าหรือแลงเขาก็มานอนพักผ่อนตรงนี้ก็เป็นบ่อปลา ก็เอาปลานิ่นปลาตะเพียนปลาหยังที่เขาอยากกินเอาลงสานี่หมดครับอันนั้นพื้นฐานด้านอาหารก็สิมีปลาร่องท้องไว้ก่อน นะครับ ถ้างัวนี่ก็ มองเป้าหมายให้มันเป็นเงินประจำปี แต่เงินรายวันนี่ยังคิดบ่ออกแผนคร่าวๆก็ว่าสิเอาพ่อแม่พันธุ์ไก่พื้นเมืองไก่บ้านเฮานี่แหละครับ เอามาเลี้ยงไว้ตรง แถวแถวคอกงัวนี่ล่ะให้มันเป็นเงินหมุนเร็วเป็นรายวันขายมื้อละ80 บาทมื้อละ100กว่าบาทพอได้หมุนไปก่อนช่วงเฮารอรายได้จากงัว หลักๆก็สิมีไก่ งัวออกจากคอกแล้วก็สิมาหาและ เล็มหญ้า รอบๆคอก พื้นที่ก็ได้รับอานิสงส์สมัยเพิ่นเฮ็ดโครงการเสบียงอาหารสัตว์มีทั่วฮามาต้าครับ เพิ่นโรยไปทั่วประเทศไทยแล้วเอาใส่เฮลิคอปเตอร์แล้วก็โปรยลงมามันเลยเกิดทั่ว ทีบทั่วแดนไปกลายเป็นเสบียงสัตว์ในภาพรวม อันนี้ก็พี่เขยกำลังเอางัว ลงไป ล่ามไว้แปลงหญ้าเลยครับเขาก็ปลูกหญ้า เป็นแนวอุโมงค์ต้นไผ่ร่มรื่นดีนะครับนี่เป็น ลูกเพิ่นออกจากคอกขี้ข้านก็มูแต่ว่าขี้ดื้อเผลอบ่ได้มักมาตำเฮาข้างหลังโลด อันนี้เป็นอุโมงค์ต้นไผ่เฮาก็สร้างแนวลงไปลาดลงไป แถวลำห้วยพุ่นครับนี่ งัวมันก็สิย่างน้ำหอมไผ่ไปนะครับนี่ก็คือ รูปแบบฟาร์ม โคบราห์มันสำหรับ เริ่มต้นแล้วก็ทดลองนะครับ อุโมงค์ต้นไผ่นี่เขาก็เก็บเป็น เสบียงอาหารของคนเลี้ยงก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็ให้ผลผลิตแล้วเป็นไผ่สางม่น ไผ่รวกไผ่หยังนี่ละก็ปลูกไว้ ยามเฮาบ่อยู่แถวแถวพื้นที่ชุ่มน้ำเฮาก็ลงกล้วยน้ำว้า นะครับแนวไกลๆพุ่นครับนั่นที่เห็นแปลงนั่นก็มีแนวกล้วยน้ำว้า แปลงหญ้า พื้นที่ตรงบริเวณนี้25 ไร่ครับ25 ไร่เป็นพื้นที่สูงข้างบนเฮาก็จัดเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ล่ะก็ ของคนเลี้ยงพื้นที่ลาดลุ่มลงไปเนี่ยเฮาก็แปลงหญ้าติดลำห้วยก็เป็น ไร่นาครับเป็นไร่นา ก็ถือว่า พ่อแม่เฮ็ดไว้ดีอยู่ เพราะว่าเพิ่นซื้อที่ตรงนี้ไว้ 40,000 บาท สมัยก่อนนั่น มันก็ตกไร่ละ 1,600 บาท เป็นที่มรดก คุมื้อบ่ได้แล้วครับ 40,000 บาท 4-5 ล้านยังบ่อยากเว้านำเลยครับ <laughs> เพราะว่า มันมูลค่าหลายเด้ เฮาถมลงไป เฮาสร้าง เฮาแปลงหลายไป มันได้หลายกว่านั้นแล้ว ก็มาต่อยอดจากพ่อแม่ ก็หวังว่า มันสิรุ่งเรืองไปหน้าเนาะครับเนาะ ก็เอามาลุ้นเบิ่ง 7 ปีครับ ซั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน มาถ่าเบิ่ง